ค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ก็จะมา อ่าห่อต้นไม้นะคะให้เพื่อนๆดูนะคะบ้านนะคะบ้านจิมนะคะก็ ปลูกต้นไม้นะคะก็มีนิดหน่อยนะคะก็ขายต้นไม้นะคะเป็นต้นบอนสีนะคะแล้วก็ไม้มงคลนะคะไม้ที่เราปลูกประดับบ้านกันนะคะก็พอมีได้ขายบ้างนิดๆหน่อยๆนะคะแต่มีไม่เยอะนะคะ วันนี้ก็ขายได้สี่ต้นนะคะเป็นต้นไม้นะคะแบบนี้นะคะอันนี้ก็คือต้นสาคูด่างนะคะเพื่อนๆอันนี้เป็นสาคูด่างนะคะแล้วอันนี้ก็คือต้นบอนสีนะคะที่จริงอยู่กระถางใหญ่นะคะจิ๋มก็ย้ายออกมานะคะ วันนี้ก็ขายได้สี่ต้นนะคะจะเอาไปส่งพรุ่งนี้นะคะก็เลยจะแพ็คตอนเย็นนะคะตอนนี้ก็ใกล้จะค่ำแล้วนะคะเพื่อน มันจะมืดมืดซึมซึมนิดหน่อยนะคะนี่นะคะอันนี้คือนางไหมนะคะสองต้นนี้คือนางไหมนะคะแล้วก็ สองต้นนี้ก็คือต้นสาคูด่างนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวจิ๋มจะมาแพ็คนะคะแพ็ค ให้เพื่อนๆดูนะคะว่าจิ๋มแพ็ค ต้นไม้ส่งลูกค้ายังไงนะคะเดี๋ยวจะมาแพ็คให้ดูกันนะคะอันนี้ก็คือนางไหมต้นเล็กนะคะ สองต้นนี้นะคะต้นละสองร้อยห้าสิบนะคะต้น สองต้นนี้นะคะต้นละสองร้อยห้าสิบนะคะราคาไม่เท่ากันนะคะ <laughs> มันอยู่ที่ความพอใจของลูกค้าเนาะกับแม่ค้าคุยกันนะคะเพื่อนๆเนาะ นะคะอันส่วนต้นนี้นะคะร้อยร้อยห้าสิบนะคะสาคูด่างนะคะจะเป็นสาคูด่างนะคะ ส่วนต้นนี้นะคะต้นละสามร้อยนะคะเพื่อนๆเนาะรวมส่งแล้วนะคะราคารวมส่งหมดแล้วนะคะ ก็มันจะมืดนะคะก็จะ รีบๆหน่อยนะคะเดี๋ยวจะมาห่อให้เพื่อนๆดูนะคะว่า จิมนะคะจะห่อยังไงนะคะอันนี้ก็ย้ายจากกระถางใหญ่มานะคะกระถางหกนะคะย้ายมาลงกระถางสี่นะคะเพื่อที่จะ แพ็คให้ลูกค้านะคะเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าจิมจะแพ็คยังไงนะคะ ค่ะเพื่อนๆขั้นตอนแรกนะคะก็จะมาเอาต้นสาคูต้นเล็กนี้ก่อนนะคะราคาหนึ่งร้อยห้าสิบรวมส่งนะคะเพื่อนๆ อาจจะมืดๆหน่อยนะคะเพราะว่ามันจะมืดแล้วนะคะตอนแรกก็ ขั้นแรกจิมก็จะเอาทิชชู่นะคะ ใส่ลงไปก่อนนะคะ ใส่ลงไปให้มัน ชุ่มน้ำนะคะเพื่อนๆเนาะใส่ไปแบบนี้เลยนะคะ ใส่ทิชชู่ลงไปนะคะ ยังไม่เคยแพ็คแบบนี้นะคะแต่จะลองแพ็คให้ลูกค้าดูนะคะทุกทีก็จะแพ็คแบบว่า ห่อตุ้มนะคะเพื่อนๆ วันนี้ก็เลยจะลองแพ็คแบบนี้นะคะก็อยากจะแพ็ค ให้ลูกค้านะคะแบบว่า ให้ดีๆเลยนะคะให้มีคุณภาพนะคะก็จะใส่น้ำลงไปหน่อยนะคะให้มันชุ่มๆหน่อยนะคะ นี่นะคะ เพราะว่าดินข้างล่างก็เปียกแล้วนะคะเพื่อนๆต่อไปก็จะ ใช้ถุงนะคะสวมอย่างนี้นะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะขอรองด้วย อันนี้หน่อยนะคะ เพราะว่ามันเปียกนะคะ ขอรองอย่างนี้นะคะ ก็ใช้ถุงแบบนี้นะคะ สวมลงไปนะคะ สวมแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ แล้วก็ ใช้หนังยางนะคะเพื่อนๆ ก็ลองดูนะคะ ก็ไม่รู้ว่าจะแพ็คแบบไหนนะคะ จิมนะคะ เป็นคนที่เป็นแม่ค้าที่ขายต้นไม้นะคะ ที่กลัวการแพ็คของมากเลยนะคะ กลัวว่าจะแพ็คไม่ถูกใจลูกค้านะคะ นี่นะคะ ก็จะ มัดหนังยางแบบนี้นะคะ แล้วก็เอาลงมาอย่างนี้นะคะ นี่นะคะเพื่อนๆ และจิมก็จะ ขอนะคะ พันพลาสติกอีกรอบหนึ่งนะคะ เป็นคนที่กลัวการแพ็คนะคะ กลัวการแพ็คของส่งให้ลูกค้ามากนะคะ กลัวจะแพ็คไม่ถูกใจลูกค้านะคะ ต้นนี้นะคะร้อยห้าสิบรวมส่งนะคะ เป็นคนกลัวการแพ็คของมากค่ะ ค่ะเพื่อนๆเอาใหม่นะคะ เมื่อกี้มืดแล้วนะคะ ก็เลย มาเอาใหม่นะคะ <laughs> เมื่อกี้ทำจนมืดเลยนะคะ อันนี้ก็เอาทิชชู่ออกมาใหม่นะคะ นี่นะคะเพื่อนๆใส่ไปอย่างนี้เลยนะคะ ใส่เพื่อให้ ให้เขาเก็บนะคะ เก็บความชื้นไว้นะคะเพื่อนๆแบบนี้นะคะ ก็ใส่เยอะๆหน่อยก็ได้นะคะ เพราะว่า มันจะได้หนาๆเนาะ นี่นะคะ แล้วก็เราก็ เอาน้ำนะคะ โอ๊ยเจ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 ๊ยน้ำเปียก นี่นะคะ เอาน้ำพรมๆหน่อยนะคะ ให้เปียกๆนะคะ เพราะว่าดินข้างล่างมันก็เปียกอยู่แล้วนะคะเพื่อนๆ ต่อไปเราก็สวมถุงนะคะ ใช้ถุงหิ้วนะคะ สวมนะคะเพื่อนๆ สวมแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ แล้วก็ เอายางนะคะ ยางวงนะคะ ใส่ลงไปนะคะ อย่าให้โดนต้นไม้นะคะ นี่นะคะ ใส่ลงไปแบบนี้เนาะ แล้วก็เอาออกมาอย่างนี้นะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ การแพ็คแบบนี้นะคะ คือการแพ็ค การแพ็คที่ดีนะคะเพื่อนๆเนาะ ลูกค้าจะอยากให้แพ็คแบบนี้นะคะ ต่อไปแล้วก็ ติดผ้าเทปเลยนะคะเพื่อนๆ พันแบบนี้เลยนะคะ เพื่อว่า เพื่อความ มั่นคงอีกสักหน่อยนะคะ นี่นะคะ พันผ้าเทป ก็จะเกะกะหน่อยนะคะ เพราะว่ายังไม่เคยห่อแบบนี้นะคะเพื่อนๆ ยังไม่เคยห่อแบบนี้เลยนะคะ ยุงกัดนะคะ อ่า เราต้องระวังไม่ให้โดนต้นไม้นะคะ ข้างละสองครั้งนะคะเพื่อนๆ มันก็ไม่ได้ดูกล้องนะคะ ดูดูแต่มือตัวเองนะคะ <laughs> เพื่อนๆได้ยินหรือเปล่านะคะ เสียงก็ไม่ได้ใส่ไมค์เนาะ นี่ค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ ก็เพชรไม่ค่อยสวยนะคะ พอนะคะ แล้วก็ ตัดเลยนะคะ ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ นี่นะคะ ต่อไปนะคะขั้นค่ะเพื่อนๆต่อไปจิมก็จะตัดขวดนะคะ ให้มันเป็นสองชิ้นอย่างนี้นะคะ แล้วก็ นะคะเพื่อนๆนำมาครอบแบบนี้นะคะ นำมาครอบแบบนี้นะคะ แล้วก็ ใช้นะคะ ผ้าเต็บพันอีกรอบหนึ่งนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆ ค่ะเพื่อนๆก็จะพันให้ได้ประมาณนี้นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ นี่นะคะ พันให้ได้ประมาณนี้นะคะ ต้นไม้ก็จะอยู่ข้างในนี้นะคะ นี่นะคะ ก็แน่นหนาอยู่นะคะ นะคะเพื่อนๆนะคะ ต่อไปนะคะ ค่ะเพื่อนๆก็ประมาณนี้นะคะ ใส่ครอบลงไปนะคะ นี่นะคะ ประมาณนี้นะคะ ให้ใบอยู่นี้แล้วก็จับ ค่ะก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็มาพันกันเลยนะคะ ค่ะเพื่อนๆเมื่อกี้กล้องมันต่ำลงไปนะคะ เอาอันนี้เอาใหม่นะคะ เราก็ใช้พลาสติกนะคะ พัน พันรอบนี้นะคะ พันรอบอย่างนี้เลยนะคะ จับไว้ เนี่ยค่ะ เพื่อน อย่างนี้แหละค่ะแม่ค้าเป็นแม่ค้าที่กลัว <laughs> การแพ็คของมากๆนะคะ นี่นะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ฝาเราก็เปิดออกนะคะเพื่อนๆนะ นี่นะคะให้มองเห็นนะคะ นี่ค่ะ ให้น้องอยู่ในนี้นะคะ ได้ได้สองอันแล้วนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวมาแพ็คต่อเลยนะคะ ค่ะเพื่อนๆอันนี้ก็คือต้นต้นที่มันสูงนะคะ ต่อสอง ขวดสองอันนะคะนี่ค่ะ ต่อสองอันเนาะ อันนี้เป็นสาคูด่างนะคะ ต่อขวดสองอันนะคะนี่นะคะนี่ นี่นะคะ ต่อสองชั้นเลยนะคะแล้วก็ใส่ นี่นะคะ แบบนี้นะคะ ต่อสองชั้น นี่นะคะ แล้วก็ ปิดอีกนะคะรอบหนึ่ง เพื่อไม่ให้ถ้ารังมันบูบูบี้มันก็จะ อันนี้มันก็ยังจะ ป้องกันอยู่นะคะเพื่อนๆ อ่าอย่างนี้เลยนะคะ ก็ทำให้ดีที่สุดแล้วนะคะ <laughs> เพื่อนๆถ้าไม่พอใจลูกค้าอีกก็ ไม่รู้จะว่ายังไงนะคะอันนี้ก็ยังไม่เคยแพ็คแบบนี้นะคะก็เลยลองดูนะคะต้องใช้กล่องยาวอยู่เหมือนกันนะคะนี่นะคะ นี่นะคะ เสร็จหมดแล้วนะคะทั้งหมดนะคะ สี่อันนะคะเพื่อนๆนี่นะคะ แพ็คได้หมดแล้วนะคะนี่ก็คือนางไหม นะคะ แพ็คได้หมดแล้วนะคะ สี่ต้นนี้นะคะ ต่อไปเราจะเอาไปใส่กล่องกันนะคะเพื่อนๆค่ะเพื่อนๆตอนนี้ก็แพ็คเสร็จแล้วนะคะทั้งหมดนะคะ สี่กล่องนะคะตอนแพ็คข้างในกล่องไม่ได้ให้เพื่อนๆดูภายในนะคะคือมันมืดนะคะแล้วก็รีบด้วยนะคะเพื่อนๆก็ ก็ใส่ขวด ไปข้างในนะคะแล้วก็จะมีเชือกมัดนะคะเพื่อยึด ยึดให้ขวด มันไม่วิ่งไปวิ่งมานะคะนี่ค่ะคือจากขวดเขาจะอยู่กับที่เลยนะคะและจิ๋มก็ อ่าเอากระดาษนะคะยัดเข้าไปให้มันเป็นอ่ากันกระแทกนะคะ นะคะก็จะอยู่แนวตั้งนะคะสำหรับขวดยาวนะคะอันนี้สาคูขวดยาวนะคะสาคูด่างขวดยาวก็จะ อยู่กล่องยาวประมาณนี้เลยนะคะนี่ค่ะก็จะใส่กล่องยาวนะคะสำหรับ อันนี้พวกบอนสีนะคะก็จะขวดสั้นหน่อยก็จะอยู่แนวตั้งเหมือนกันนะคะก็จะใส่ วางลงไปนะคะวางแล้วก็มีกระดาษ อยู่ข้างในนะคะแล้วก็ จะมัดติดเหมือนกันทุกกล่องเลยนะคะมัดยึด ยึดขวดนะคะขวดเขาจะอยู่แนวตั้งแบบนี้นะคะแล้วก็ มัดบนล่างนะคะติดเลยนะคะคือไม่ให้เขา ขยับเขยื้อนเลยนะคะอ่ามันก็ขยับเขยื้อนไม่ได้นะคะแล้วก็ ถ้าโดนทับนะคะก็ยังมีขวดอยู่เนาะนะคะยังมีขวดอ่าขวดพลาสติกอยู่นะคะเพื่อที่ไม่ให้โดนต้นไม้นะคะอันนี้ก็เหมือนกันนะคะก็จะ มัดนะคะก็จะมัดยึดนะคะตรงหัวไว้นะคะ ยึดตรงหัวแล้วก็ตรง ตรงนี้ตรงหัวขวดนะคะขวดก็จะอยู่ตั้งอย่างนี้นะคะแล้วก็ จะยึดนี่ค่ะด้านล่างด้วยนะคะยึด ตรงนี้ไว้ด้วยมันมันอยู่ตะแคงอย่างนี้นะคะเพราะว่าขวดนี่มันมันยาวก็เลยจับตะแคงก็เลยขวดก็จะอยู่แนวนอนอย่างนี้นะคะก็เลยมัดตรงนี้ด้วยแล้วก็มัด ตรงนี้ด้วยนะคะเพื่อนๆนี่นะคะ ก็จะขยับเขยื้อนไม่ได้เลยนะคะ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะเพื่อนๆนี่นะคะ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ ก็จิ๋มก็จะมัดนะคะ มัด นี่นะคะ ทั้งสองข้างเลยเพราะขวดเขาจะอยู่ แนวนอนนะคะ แนวนอนอย่างนี้นะคะ เพราะว่ามันขวดมัน มันยาวนะคะนี่นะคะ ก็เอามาให้เพื่อนๆดูนะคะ การแพ็คนะคะทั้งหมดก็ได้สี่กล่องนะคะเพื่อนๆนี่นะคะ ก็วันนี้ก็ได้เยอะหน่อยนะคะ ก็แพ็ค กว่าจะเสร็จนะคะ ก็เอามาให้เพื่อนๆชมนะคะ วิธีการแพ็คนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะแพ็คให้เพื่อนดูชัดๆนะ คลิปนี้มันมืดนะคะ ก็เลยรีบๆไปหน่อยนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้ามาดูกันใหม่ชัดๆนะคะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ